สวัสดีครับ กลับมาแล้วครับกับ P TEST Car วันนี้ไปพามาชมนะ เป็นตัว บี เอ็ม Series สาม ตัวนี้เป็น สามสองศูนย์ ดี นะครับ ตัว อี เก้าสิบ นะครับ แต่ว่าตัวนี้เป็นโฉมสุดท้ายเลยนะ ก่อนจะเปลี่ยนโฉมเป็น เอฟ สามสิบ อันนี้ต้องบอกเลยว่าตัวสุดท้ายเนี่ย เครื่องยนต์เป็นบล็อกใหม่แล้วนะครับ สิ่งที่มันแปลกมากคือเขาบอกว่าเป็นรุ่นพวงมาลัยหนัก เฮ้ยมันหนักจริงๆนะ เรียกว่าตึงเลย แต่ว่ามันก็ทำงานปกตินะ แต่ว่าอันนี้ขอเลยคือถ้าใครพอทราบนะว่าทำไมเขาถึงเรียกว่ารุ่นพวงมาลัยหนักเนี่ย หรือว่ามันหนักเพราะอะไรเนี่ยแนะนำคอมเมนต์กันกันได้นะครับ เพราะอันนี้ไม่ทราบจริงๆ อยากรู้ข้อมูลเหมือนกันนะครับ จุดนี้เลย คันนี้เป็นตัวปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ ย้ำเลยว่าเป็นรุ่นสุดท้ายก่อนจะเปลี่ยนโฉม คันนี้เดิมๆโรงงานเลย ออปชั่นแน่นมาก เบาะทุกอย่างอะไรปรับไฟฟ้าหมด เดี๋ยวเราไปชมเลยครับว่ามันน่าสนใจยังไงครับผม ภายนอกนะครับเป็นสีบรอนซ์เดิมโรงงาน ก็เรียกว่าเป็นโฉม อี เก้าสิบ เนี่ยที่มีความสปอร์ตสไตล์วัยรุ่นเลยนะครับโฉมเนี้ยวัยรุ่นนะเด็กมหาลัยใช้เยอะมาก ไปดูเลยมหาลัยเอกชนสมัยก่อนนะ ช่วงนั้นนี่แบบโอ้โห เอ แบค นี่แปลว่าขับตัวนี้เยอะมากเลยนะ ถ้าเรียกว่าสายยุโรปเนี่ยจะเป็น บี เอ็ม ซะมากกว่านะเบนซ์ก็มีครับอีกเกรดหนึ่งอีกคลาสหนึ่งแต่ว่าตัวนี้นะวันนั้นเป้จำได้เลยโอ้โหตัวนี้เป็นที่แพร่หลายมากเด็กมหาลัยขับเยอะมากจริงนะดูด้านหน้าก่อนเลยด้านหน้าเนี่ยก็คือเป็นไฟตัวโปรเจคเตอร์สองดวงใช่ไหมครับตัวนี้ก็ถือว่ายังใช้ได้ยังสวยงาม ตัวด้านหน้าเนี่ยเป้เชื่อว่ามันน่าจะขัดได้นะให้มันใสกว่านี้นะ พื้นฐานก็ถือว่าไม่ได้หมองหรือเหลืองเกินไปขับใช้งานได้แต่ว่าถ้าใสกว่านี้จะสวยกว่านี้อีกครับสภาพยังโอเคอยู่นะครับตัวนี้มันเพิ่งเข้ามานะ ก็มีร่องรอยตามสะเก็ดหินอะไรบ้างเล็กน้อย ตรงนี้จะมีร่องรอยนิดนึงอันนี้แนะนำว่าอาจจะต้องเก็บสีเล็กน้อยนะครับจุดนี้ ตัวนี้จะเป็น Park Sensor รอบคันเลยนะ ต้องบอกแบบนี้ โอเค เราดูในส่วนล้อดีกว่าครับ ล้อนะครับเป็นล้อของ บี เอ็ม เดิมโรงงานขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะ ยางอันนี้ต้องบอกก็เลยปีเก่าแล้วควรเปลี่ยนนะ อันนี้ยางต้องเปลี่ยนจริง ถัดมาทางด้านข้าง คือว่าสรีระตัว อี เก้าสิบ มันก็มีความแบบรอยต่อระหว่างตรงตัวเก่าๆอ่ะกับตัวใหม่นะ ก็ถือว่ายังลงตัวอยู่นะ สันขอบต่างๆ ยังสวยงามมาก ตัวนี้ที่บอกนะมันเป็น keyless แล้วนะ ล็อกรถได้เลย รุ่นสุดท้ายนะ พื้นผิวคิดว่าเดิมๆหมดเลยนะ น่าจะมีพวกกันชนหน้ากันชนหลังอาจจะมีการเก็บแล้วบ้างเล็กน้อย นี่ที่บอกครับ มี Park Sensor รอบคัน ตัวนี้ สามสองศูนย์ ดี นะ ทุกอย่างอยู่ครบนะครับ นี่ตัวตั้งเวลาจอดรถเสียนะครับ เดิมๆครบถ้วนหมดนะครับ คู่มือของรถโอ้อยู่ครบหมดเลยนะ ใช้ได้นะ อืมถือว่านะตอนนั้นหล่อเลย เพิ่งเข้ามาเลย อาจจะเลอะๆนิดนึงนะครับ ตัวนี้จะมีเขาเรียกว่าสปอยเลอร์หลังตัวนี้นิดนึงเล็กๆนะครับ เป็นตัวตรงรุ่นของรถมาเลยนะครับ นิดนึงแต่เพิ่มความสวยงามได้เยอะมาก พูดเลย ก็ถือว่ารวมๆสภาพคันนี้นะ ถ้าใครกำลังชอบ body แบบนี้และได้ปีสุดท้ายเนี่ย อันนี้ถือว่าได้ฟังก์ชันที่ค่อนข้างดีเลย ได้เครื่องบล็อกรุ่นใหม่แล้ว แล้วก็ฟังก์ชันค่อนข้างแน่นเลย ถ้าใครยังไม่ได้แบบข้ามจะไปเอาตัว เอฟ สามสิบ นะ อันนี้ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ดีเลยนะ สีสันก็ยังสวยงาม เดี๋ยวเราดูเครื่องยนต์เดียวครับว่าเป็นตัวไหนครับ โอ้ห้องเครื่องต้องบอกว่าอันนี้เดิมๆมาแบบนี้เลยนะ สภาพแห้งๆเลย ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ดีเซลนะ ไม่ได้เป็น twin turbo นะ แต่ว่าเป็นตัว สองจุดศูนย์ ดีเซลเทอร์โบปกตินะ ถือว่าตอนนั้นนะเป็นบล็อกใหม่แล้วนะครับ เป็นตัวดีเซลแบบนี้ เครื่องก็จะมีคราบน้ำมันหรือเขม่าบ้างเล็กน้อยนะ ต้องบอกแบบนี้ ไม่ได้แบบกริบเลย เพราะว่าอันนี้มาแบบนี้เลย เรายังไม่ได้เก็บอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับ ถือว่าพื้นฐานเดิมๆเลย แก้มไม่มีขยับเลยครับ ฝาน่าจะมีการถอดทำนะครับ แต่รับประกันเรื่องการชนหนักหรือน้ำท่วมอันนี้ไม่มีแน่นอนนะครับ อันนี้การันตีได้เลย ห้องเครื่องรวมๆถือว่าสภาพค่อนข้างเดิมนะครับ มีคราบน้ำมันเขม่าอะไรอย่างเงี้ยเล็กน้อยเพราะเครื่องยนต์ดีเซลด้วย ไม่ได้ใส่กริปมาก เพราะว่าเราไม่ทำการล้างอะไรทั้งสิ้นเลยนะ ตัวถังดี อันนี้ขอให้ประมาณสัก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับรวมๆของห้องเครื่องและเครื่องยนต์ด้วย เพราะฝามีการทำสีมาแล้ว แต่ว่าไม่มีการชนแน่นอน เดี๋ยวเราดูภายในเลยครับว่าตัว อี เก้าสิบ มันมีอะไรกันบ้างนะครับฟังก์ชัน สำหรับในส่วนของภายในนะ เข้ามาต้องบอกว่ามีความเป็น บี เอ็ม มากๆ ในยุคนั้นๆเลยนะครับ ถือว่าลงตัวนะครับ มีความสปอร์ต มี curve เส้นต่างๆ มากมาย ยุคนั้นยังมีวอลนัทอยู่ในตัวเชื่อม และเป็นดำสลับกับเทา ก็ค่อนข้างมีความเป็น บี เอ็ม สูง standard เดิมๆรถเลย ช่วงนั้นภายในเทาค่อนข้างเยอะมากจริงๆ ส่วนคอนโซลส่วนต่างๆนะครับ ฟังก์ชันพวกนี้ก็ยังใช้งานได้ครบถ้วนนะ นี่ที่วางแก้ว ตัวนี้จะเป็นจอ COMM แล้วก็ iDrive นะครับสำหรับใช้งานแล้ว ตัวจออาจจะไม่ค่อยสวยงามมากเท่าไหร่นะ แต่ว่าก็ยังใช้งานได้อยู่ ถัดมาในส่วนของตัวชุดแอร์ แอร์เป็นแอร์ออโต้แยกซ้ายขวาแล้วนะครับ มี เอ ซี Max ด้วย โอ้โห นี่ซีรีส์สามมีด้วยนะ ในส่วนของวิทยุตัวนี้ก็เป็นวิทยุ ซี ดี ของเดิมติดรถนะครับ เหมือนน่าจะมีสัญลักษณ์ตัวปิดนี่หายไปจุดหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็น push start แล้วนะครับ ในส่วนของหน้าปัดเนี่ยมีความเป็น บี เอ็ม เลย ลงตัวมากๆ ตัวนี้จะมีไมล์ความเร็วแล้วก็วัดรอบ โดยที่มีเกจน้ำมันอยู่ด้านล่างของตัวไมล์เลย แล้วก็ตัวนี้จะบอกอุณหภูมิอย่างด้านนอกหรือต่างๆ ก็จะมีบอกอุณหภูมิด้วยนะว่าอุณหภูมิข้างนอกเท่าไหร่หรืออะไรอย่างเงี้ยครับ คันนี้วิ่งมาแล้วนะครับ อยู่ที่ประมาณแสนเจ็ดสำหรับรถปี สองพันสิบเอ็ด แสนเจ็ด อันนี้ถือว่าใช้งานปกติสำหรับเครื่องยนต์ดีเซล ไม่ได้ถือว่าเยอะเกินไปนะครับ ถือว่ากลางๆ ถือว่ารถใช้งานดีกว่า ตัวนี้พวงมาลัยก็ค่อนข้างดูสปอร์ตนะครับ เป็นสามก้านนะ แต่ตัวนี้ไม่ได้เป็นตัวแต่ง M Sport ใดๆทั้งสิ้นนะครับ ก็อาจจะไม่ได้แบบโอ้ดูหวือหวามาก แต่ตัวนี้ก็เป็นมัลติฟังก์ชันแล้วที่สามารถปรับฟังก์ชันต่างๆของหน้าปัดได้นะครับ นี่ control บวกลบเสียงวิทยุจุดนี้ได้นะ ในส่วนของคันเกียร์เนี่ยต้องบอกว่าไม่ได้เป็นเกียร์ไฟฟ้านะครับ ยังเป็นเกียร์แบบปรับตำแหน่งต่างๆ คือต้องเปลี่ยนโฉมแล้วครับถึงจะเป็นเกียร์ไฟฟ้านะถ้าไปจำไม่ผิด ในส่วนนี้ถ้ามองดีจะมีตัว lane change นะครับ จากจุดนี้สามารถกดเวลาเราจอดรถได้นะครับ ตัวนี้จะมีม่านหลังไฟฟ้าด้วยนะ ก็ถือว่าดีเลย รถไซส์เล็กแต่มีฟังก์ชัน วี ไอ พี ระดับหนึ่งเลย ส่วนของเบาะนะต้องบอกว่าเป็นเบาะหนังสีเทานะ ไม่มีขาดแต่ว่ามีร่องรอยตามการใช้งานเนี่ยถือว่าหน้าหลังค่อนข้างใกล้เคียงกันหมดนะครับ เรียกว่าน่าจะใช้ทุกตำแหน่งอยู่แล้ว ข้างหน้าเนี่ยจะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าทั้งคู่ แต่คนขับจะมี memory สอง step นะครับ นอกนั้นทุกอย่างฟังก์ชันคล้ายกันหมด ส่วนอื่นๆ ไฟส่องสว่างต่างยังใช้งานได้ครบถ้วนหมด รวมๆถือว่าโอเคครับ ใครกำลังมองหา Body อี เก้าสิบ ตัวนี้ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ดีครับ เพราะว่าเป็นตัวสุดท้ายก่อนเปลี่ยนโฉมนะครับ ฟังก์ชันก็จะมีในระดับหนึ่งเลยนะครับผม เดี๋ยวเรามาสรุปกันดีกว่าครับ คันนี้นะครับ เป็นตัว BMW สามสองศูนย์ดี นะ ตัว อี เก้าสิบ นะครับ ปี สองพันสิบเอ็ด ครับ ตัวเครื่องรุ่นสุดท้ายเป็นเครื่องยนต์ดีเซลก่อนจะเปลี่ยนโฉมเป็น เอฟ สามสิบ นะครับ คันนี้ขออนุญาตตั้งราคาอยู่เพียง ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทครับ ต้องบอกว่าได้โฉมสุดท้ายดีกว่านะ ราคานี่ถือว่าสูงไหมเรียกว่ากลางๆดีกว่า ไม่ได้ว่าสูงมากนะ แต่ว่าถือว่าได้ประวัติที่เป็นเครื่องตัวใหม่แล้ว อันนี้น่าสนใจนะสำหรับใครที่กำลังมองหา body อี เก้าสิบ นะ และเครื่องยนต์ดีเซลก็ขับกันประหยัดด้วย อันนี้ก็แนะนำครับ ตอนนี้นะครับไม่มีรับซื้อรถ รับรีวิวขายรถยนต์รับเทิร์นรถ ใครสนใจโทรตรงหาเป้ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก ห้า หก สี่ ห้า ห้า สอง หนึ่ง ครับ มีคำตอบมีราคาดีๆ ให้แน่ๆครับ และอย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับสำหรับ Channel P Test Car ด้วย พยายามผลิตคลิปต่อเนื่องแน่นอนครับ ยังไงวันนี้ขออนุญาตนะครับ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ